สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ที่พี่น้องเห็นในมือนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะที่ขวัญใจชาวทุ่ง ได้ทดลองเอาบ่ทดลองละเอามาหดอยู่ไม้กระถางนี่เป็นประจำประจำนะครับ กำหนด รดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็คือวันศุกร์นะครับจะรด ลองเบิ่งมาได้สองศุกร์แล้วพี่น้องสองศุกร์สามศุกร์แล้วนะครับมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่ามันเฮ็ดให้ ต้นไม้เฮางามดีขึ้นบ่นะครับพี่น้องบ่ได้หมายความว่า ตัวนี้เป็นปุ๋ยเด้ก็คือให้มันซอยย่อยสลาย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่อยู่ในกระถางนี่อีกเท่านึงนะครับแล้วก็ปล่อยธาตุอาหารออกมาให้ต้นไม้เฮาได้กินนะครับ มาทดลองว่าระหว่างรดลงดินกับฉีดนี่อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป2สัปดาห์นะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับโดยที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ จะช่วยให้ปุ๋ยละลายออกมาได้ดีขึ้นนะครับปุ๋ยในดินละลายออกมาได้ดีขึ้นเฮ็ดให้ต้นไม้ได้กินนะครับ คือ กระถางนี่นะครับพี่น้องแสงเงินแสงทองนี่ครับ มันเหลืออยู่ในเดินนะครับพี่น้องขวัญใจชาวทุ่งก็เลยจิ้มมาลงทางลงกระถางนะครับ จิ้มมาลงกระถางโดยกระถางนี่ก็เป็นกระถางเก่านะครับที่แทนคุณวานไทยเคยใส่ปลูกหวานนะครับพี่น้องเป็นกระถางเก่าดินกับดินเก่าขวัญใจชาวทุ่งเห็นว่าดินมันคือยังดีๆอยู่ ก็เลยเอาแสงเงินแสงทองมาปักใส่น้ำ โดยหารู้ไม่ว่าในดินนั่นนะมีหัวหว่านตัวนี้หลงเหลืออยู่กับบ่ฮู้ว่าหว่านนี่หยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับจำชื่อบ่ได้นะครับ ก็ปรากฏว่ามาเจอน้ำเจอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหว่านตัวนี้งอกขึ้นมาน้ำกันบัดนี้ก็เลยเอาไว้นี่เลย เป็นการประดับซะกันประดับประดาน้ำกันสีเขียวกับสี แดงสี สมอยู่น้ำกันก็งามไปอีกแบบ <coughs> นะครับนี่ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดนะครับทุกๆวันศุกร์มาก็ละลายน้ำนะครับน้ำบัวหนึ่งนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวัญใจชาวทุ่งใส่บ่หลายพี่น้องนะครับ ใส่ไป เครื่องขวดกระทิงแดงนะครับเพราะว่าถือว่ากระถางมันยังน้อยแล้วก็ไม้มันเป็นไม้อวบไม้อ่อนเราบ่ต้องใส่หลายนะครับใส่ประมาณ100ซีซีนะครับพี่น้อง ประมาณเครื่องขวด บ่ถึง100ซีซีมาประมาณ50 60ซีซีนี่แหละพี่น้องนะครับ ประมาณเครื่องขวดกระทิงแดงนะครับ หดนะครับลดลงดินนี่แหละเป็นหลักลดท่งเรื่องใบลงดินนี่แหละนะครับ เบิ่งมันจะเลื่อนเติบโตงามบัดนี้มาเบิ่งหว่านอันนี้ไอ้เอียงก่อนละอันนี้ก็ หลงเหลือคือกันนะครับพี่น้อง <coughs> เศรษฐีวินสันนะครับทีมโคโลยุป้าพุ่นกำลังสีงอกเนาะมันเป็นทอนลำมันอยู่ นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย ขวัญใจชาวทุ่งก็เลยหยิบมาลงกระถาง หยิบมาลงกระถางโดยใส่ ดินปลูกที่ปรุงขึ้นเองเนี่ยแหละพี่น้องนะครับนี่นะครับนี่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปน้ำนะครับปรากฏว่าเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ ก็ทดลองลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นกันกับตอนนั้นนะครับ ถ้าสังเกตพี่น้องใบเปิงเสริมปังซังก็คงจะ ได้ปุ๋ยจากปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่อยู่ในนี่เนาะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ไป ซอยย่อยสลายปุ๋ยแล้วก็ปล่อยให้ ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาจากปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกจากดินนี่แหละอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องนะครับเฮ็ดให้ดินบ่แน่นนะครับเฮ็ดให้ดินบ่แน่นนะครับร่วนซุยตลอดนี่ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วยที่ดีเลย ตัวนี้คือกันพี่น้องนี่เป็นท่อนทิมโคโลอยู่นี่นะครับเอามาปักไว้ก็ งอกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ใบกำลังงามนะครับเป็นเศรษฐีวินสันคือกัน แมงก็มากัดกินบ่คันปากบ่แต่คนบ่ายซื้อยังคัน นะครับ โดยการเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดอย่างเดียวพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยอื่นเลย มีแต่ปุ๋ยหมักจาก ที่ขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดนั่นแหละนะครับ เอามาลงนี่นะครับ สังเกตว่าดินร่วนดีพี่น้องนะครับ อันสนีขุนแผนคือกันจิ้มเอาอยู่นำเดิ่นนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าลูกชายขนออกไปพูดแล้วมันเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลองเอามาลงกระถางเบิ่งคุ้มความชื้นด้วยมอสเนี่ยนะพี่น้องนะครับนี่ นะครับก็ปรากฏว่าจากเบี้ยน้อยๆมีอยู่ใบเดียวนะครับ มีอยู่ใบเดียวก็เริ่มขึ้นมาให้เห็นแล้วบัดนี้กำลังงามนะครับ บอนสีกำลังฮิตกันอันนี้ก็จี้ไม้ขึ้นพี่น้องนะครับหลงเหลือจากลูกชายเอาไปนะ ครับก็เลยเอามาลงกระถางแล้วก็ ใส่ตัวนี้ละหดนะครับลองเบิ่งนะครับ ก็เริ่มแตกใบเริ่มสีเข้มขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันพันธุ์หยังนะครับแรกๆมันจะมีแค่ใบสองใบเองนะครับน้อยๆนะครับนี่เริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้วนี่เห็นมันพี่น้อง นะครับสีซีดๆจืดๆยามันเนาะเข้มเนี่ยจืดเนี่ย นี่คือกันพี่น้องเป็นต้นไม้ที่เหลือเลือกมาทั้งหมดนะครับต้นไม้โซทิมนะครับเลยจี้มาลงกระถางล่อเมืองแล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวบำรุง โดยการใส่ผสมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับผสมน้ำรดนะครับ เป็นการ ทดลองว่ามันได้ผลจริงบ่ท่านหลายคนก็บอกว่าโอ้ยหลงทิศหลงทางมาตั้งโดนนะท่านมันสิไปดียังสู่ปุ๋ยหมักจากป่าทะเลบ่ได้ดอกนะครับพี่น้องจริงๆมันก็บ่เป็นปุ๋ยนะครับเป็นตัวเสริมให้พืชนำปุ๋ยไปใช้นะครับอันนี้เป็น ว่าน นกขุมนะครับพี่น้องอันนี้ก็เหยียบไปเหยียบมานะครับก็เลยลองจิ้มมาลงกระถางที่แรกก็มีแค่ใบสองใบ นะครับรู้สึกว่าแมงจะมักซะเหลือเกินว่านอันนี้ นะครับ ปลูกไปปลูกมาก็เริ่มแตกกอแล้วนี่พี่น้องนี่นะครับ ว่านนกขุมนะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ใส่มอสคุ้มในดิน เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ส่วนนี้สตรอเบอรี่สมิงดำซื้อมาพี่น้องนะครับ ที่แรกเป็นตะบอยั่งคือยังนะมายองมาแยง <laughs> นะครับก็จะสะทุ่งมาเปลี่ยนดินใหม่นะครับโดยการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไป นะครับ แล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ลองบ่ดูสิยั่งบ่ซั่นซึ่งเป็นไม้ที่เพิ่นผู้นั้นก็ว่าปลูกยากผู้นี้ก็ว่าปลูกยาก ก็รู้สึกว่าแตกใบไม้แล้วพี่น้องนี่นะครับ แตกใบไม้แล้วนะครับประกอบกับมันจะเข้าฤดูหนาวพอดีเป็นช่วงที่อากาศที่เขามักมั้งนะครับก็เลยแตกนะครับ เริ่มแตกใบแล้วนะครับ เป็นสตรอเบอรี่สมิงดำซื้อมานะมาปลูกไว้แล้วปลูกตามมีตามเกิดมันคือจังใดบ่นะครับ ที่แรกสิตายแล้วบ่ตายแล้วนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งก็เลยมาใส่ปุ๋ย แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นแหละครับนี่นะครับ มีดินล้วนทั้งปกหน้า อันนี้บ่ได้คลุมด้วยมอสนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจะหามอสมาคลุมอยู่เพื่อรักษาความชื้นนะครับ นี่ก็แตกใบใหม่แล้วได้บัดนี้นะครับ นี่ใบคือใบที่เกิดออกมาใหม่นะครับ ใบที่เกิดใหม่นะครับ นี่ทีแรกมีแต่ใบแห้งๆแก่ๆนี่นะครับ เป็นตะบ่ยั่งคือหยังนี่ เริ่มแตกหน่อแทงหน่อแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยให้พืชเอาปุ๋ยไปกินได้ดีขึ้น ก็คือซ่อยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินได้เป็นอย่างดีนั่นเองพี่น้องนะครับ ถ้าอยากให้ได้ผลดีแนะนำให้พี่น้องเฮาลดลงดินเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปฉีดพ่นนะครับ หลายท่านบอกว่าเอาจุลินทรีย์ฉีดพ่น บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์หยัง ถ้าไปฉีดพ่นที่ใบนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะให้เขากินหยังเนาะ เนื่องจากว่าจุลินทรีย์เหล่านี้มันบ่แม่นปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับ ธาตุอาหารก็มีอยู่แค่น้อยนิดเดียว ส่วนมากจะเป็นจุลินทรีย์มีชีวิตนะครับ ที่มีชีวิตอยู่นะครับ ให้เขาลงดิน ให้เขาไปย่อยสลายแร่ธาตุในดินดีกว่าที่เขาจะให้เขาไปจับอยู่ตามใบพืช เดี๋ยวก็แห้ง ถืกแดดถืกหยังเผาแห้ง เดี๋ยวก็ตายไปนะครับ พี่น้อง บ่ได้ประโยชน์นะครับ แนะนำถ้าเป็นทุกจุลินทรีย์เลยที่เฮา <coughs> ใส่นะครับ แนะนำให้เอาอันฉีดลงดินนะครับ หรือลดลงดินจะดีที่สุดนะครับ พี่น้อง นี่ตัวนี้มาจากไหนนี่ หอยทาก ต้มกับตำบักหุ่งมา <coughs> นะครับ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ แนะนำให้เอาลดลงดินดีกว่านะครับ พี่น้อง นี่คือขวัญใจชาวทุ่งลองนี่ลดลงดินนะครับ กับบอกว่าใบเปิงเซิงเปิงซางขึ้นมาเป็นตะเบิงเนาะพี่น้องเนาะ จากมายองมาแยง จากเหลือเลือก จากเหลือตายนะครับ มาเฮ็ดก็เฮ็ดให้เขาสามารถฟื้นขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวลองใส่กระถางนี่เบิ่งนะครับ ปรากฏว่าเศรษฐีวินสันนะครับ ก็ขึ้น แสงเงินแสงทองกับหวานอีหยังบุก็ขึ้นนำกันนะครับ ที่แรกมีแต่แสงเงินแสงทองซื่อๆ พอได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปกระตุ้นแล้วเกิดฮากพี่น้อง งอกเลยนี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในนี่ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็มีฮอร์โมนกระตุ้นการงอกของรากได้ดีอยู่ เฮ็ดให้รากฟูรากฝอยดีขึ้นนะครับ <coughs> เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ประสิทธิภาพของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าลดลงดินจะมีประสิทธิภาพดังที่กล่าวมานะครับพี่น้องเนาะ นะครับ บ่ต้องไปฉีดพ่นเด้อพี่น้องเด้อ ลดลงดินนะครับ ลดลงรอบๆโคนต้น บ่ว่าไม้ใหญ่และไม้น้อย ถ้าไม้น้อยก็ใส่น้อย ไม้ใหญ่ก็ใส่หลายนะครับพี่น้องนะครับ ข้อสำคัญคือให้มันอายุมันพอใส่ก่อนเนี่ยนะครับ อายุให้มันพอใส่ก่อน บ่แม่นว่าเหม็นตูมๆออกอายตัวๆอยู่ก็ไปใส่นะครับ ไฮโดรเจนซัลไฟด์กำลังเต็มที่ ขวดเบ่งอ่องร่องอยู่นี่ก็บ่เป็นตาใส่เนาะ เพราะว่าไอ้เจ้าไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยจะไปทำลายระบบรากฝอยนะครับ ต้องให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์เขาเจือจางซะก่อน ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ลองเทเบิดขวดนี่ไปเทใส่กระถางเลยอยู่นี่ เสร็จขอรอเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะลองเบิ่งจักกระถางอยู่ดอก ลองใส่เบิดขวดนี่สิเป็นทรงใดนะครับ มันเฮ็ดให้พืชตายย้อนบ่ <laughs> แม่ใหญ่ว่าจะลอง แต่ลองมาแล้ว ป่ากล้วยยุบอ้วยซ่วยเลย ให้ลูกเขยเอามาหด ว่าซั่นว่ามันหดจะได้บ่นี่ กล้วยยุบอ้วยซ่วยอยู่ สิเมี้ยนมันอยู่ในลูกเขย ว่าซั่นว่า ลูกเขยก็โทรมาเล่นกับผม เอาไปฉีดป่ากล้วยแม่เฒ่ายุบอ้วยซ่วย แม่เฒ่าสิขาว ว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะ ใส่ให้มันถืก ใส่ให้เหมาะสมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเก่าเล่าใหม่ หลายท่านอาจจะบอกว่ามันเว้าดูแท้บุสังเคราะห์แสง ฮู้จนค้านฮู้แล้วล่ะ เพราะว่า อ่ะ เพื่อบางท่านที่บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คลิปนี้เท่านี้ละ สวัสดีครับ